เรื่อง Concert
โอเค
อันยิ่งใหญ่เกรียงไกรของนุนิวหน่อย
ครับ
เอออันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็เตรียมเตรียมการกันค่อนข้างที่จะประชุมกันแทบทุกวันครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเป็น Concert ใหญ่และยิ่งใหญ่จริงๆเราก็อยากจะทำให้สมเกียรติแบบเนาะ
สมเกียรติ
หนูนิวอ่ะขวัญใจมหาชนอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำให้ มันออกมาได้ดีที่สุดใช่แล้วก็น้องก็มีส่วนร่วมกับกับ Concert นี้เยอะครับก็คือน้องก็โตขึ้นน้องก็จะมีไอเดียแบบมากล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น
เรียกว่า Concert นี้คือทำเพื่อเหมือนแบบเป็นเติมความฝัน
ใช่
เลยใช่ไหมคะของของน้องด้วย
ใช่ผมว่าหนึ่งเลยคือชื่อชื่อ Concert เนี่ยก็น้องก็เป็นคนที่ช่วยคิดด้วยครับก็ช่วยช่วยกันคิดเพราะว่าหนึ่งเลยน้องเป็นศิลปินแหละผมอยากให้น้องมีส่วนร่วมกับกับงานที่ตัวเองเป็นศิลปแบบเป็นศิลปินอะมากที่สุด ก็ค่อนข้างที่จะเป็นความฝันของน้องหลายอย่างที่น้องอยากจะทำใน Concert นี้บวกกับน้องก็อยากจะต่อเติมความฝันของแฟนๆหลายๆคนด้วยที่คิดว่าแฟนๆอยากจะรอสิ่งนี้ก็อยากจะทำให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าตั้งใจหมายความว่าคือจริงๆแผนตรงนี้นะพอประกาศมามันโป้งมันแบบอาจทุกคนอาจจะรู้แล้วว่าตรงนี้น่าจะต้องมี Concert แน่แต่ว่าคือพอความยิ่งใหญ่ตรงเนี้ย
ครับ อืม
จริงๆวางแผนมานานแค่ไหนพี่อ๋อ
โหนานเพราะว่า อยากจะบอกว่า Impact เนี่ยเราไม่ได้คิวง่ายๆครับเราจองนานมากอันนี้จองจองแล้วจองอีกหลุดจองจองอีกคือแบบสวิงเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็ได้มาจนได้คือ คือผมว่าตอนนี้ Impact ก็คือแบบว่า เนื้อหอมมากอะยากมากก็เลยเราเลยต้อง
เนื้อหอมใช่ทุกคนก็
plan ใช้เวลานานมากๆครับอืมแล้วก็ แล้วก็การเตรียมตัวของน้องก็น้องก็ไปฝึกเทคนิคอะไรใหม่ๆมาเยอะแยะมากมายที่อาจจะอยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นด้วยครับ ตัวเราเองก็เหมือนกันแบบ production ที่เราจะต้องทำใน Concert เนี่ยก็คิดว่าตระการตาที่สุดตั้งแต่เคยทำมา
เรียกว่ายิ่งใหญ่สมเกียรติ <laughs> สมเกียรติน้อง
มากสมเกียรติต้องสมเกียรติใช่
ใครที่แบบว่ารอนี่คือ
ใช่อยากให้มาดูกันนะแบบว่าแฟนคลับหรือแฟนเพลงของน้องก็คือไม่น่าจะผิดหวังอ่ะไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วตอนนี้แบบบัตรรอบแรกก็ใกล้หมดแล้วไม่แน่ใจแบบว่าหลัง on air นี้แล้วอาจจะหมดแล้วก็ได้อ่าแต่ว่ารอบสองก็ยังมีอยู่รอบสองก็ยัง
เออแน่นอน
มาได้
อยากให้อยากให้พี่ยอมพูดถึง อย่างเรารู้อยู่แล้วเนี่ยว่านุนิวนี่คือขึ้นชื่อว่าเป็นเป็นเด็กมหัศจรรย์
ครับ
พี่ออฟยังมีตรงส่วนไหนที่พี่ที่รู้สึกว่าคือแบบเดี๋ยวนุนิวต้องเปล่งประกายออกมาอีก
เยอะเพราะจริงๆน้องเองก็ยังยัง ยังเด็กอ่ะยังยังเป็นเด็กมหัศจรรย์อยู่อ่ะเดี๋ยวมีเวลาอีก อีกอีกอีกเยอะเลยที่น้องจะสามารถที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะเปล่งประกายในหลายๆส่วนได้อีกแน่นอน
แสดงว่าคือพี่พี่พี่ออฟก็คือมองวางแผนไว้ให้ทั้งทุกคนเนาะอ่ะเอากันแต่ขอโฟกัสนุนิวนิดนึงว่าเขาด้วยความที่เดี๋ยวน้องจะมี
ใช่ใช่ อืมอืมอืม
Concert ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยเออตลอดไปจนถึงปีหน้าต่อๆไป
ครับ ครับ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เอ่อ เนี่ยพอหมด Concert ใช่ไหมครับก็จะข้ามฟ้า รัวๆแล้วก็จะมีโปรเจกต์พิเศษของน้องอีกที่คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะมีการประกาศอีกอะไรเงี้ย คือน้องค่อนข้างที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะมากๆครับแล้วเราก็รู้สึกว่าความสามารถของน้องอ่ะมันไม่ไม่
ไม่จบที่ประเทศนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่จบแน่นอนใช่ใช่เพราะว่าเรามี
<laughs> จะต้องไปถึงไหนอีกบ้างนะ
จริงๆเราก็มี plan จริงๆเดี๋ยวทุกคนก็จะก็จะรู้สึกภูมิใจกับน้องไปเรื่อยๆแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะมี plan ที่จะออกเพลงเรื่อยๆมี collab อะไรพิเศษพิเศษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
พี่พี่อ๊อฟมองเอ่อของนุนิวเนี่ยมองเป็นภาพศิลปินเลยหรือว่าเอ่อยังมีซีรีส์หรืออะไรตรงนี้
คือตอนเนี้ยเรามีเรามีผมว่าน้องเองก็อยากจะทำทั้งสองอย่างผมก็เคยปรึกคุยกับน้องเนาะว่าหนูนิวอยากโฟกัสที่ตรงไหนเป็นพิเศษไหมน้องก็บอกน้องยังยังชอบทั้งสองอย่างครับเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำสองอย่างเนี้ยควบคู่กันไปให้ดีที่สุดแต่ว่าโอเคภาพศิลปินผมก็เชื่อว่าน้องก็ชัดขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ ผมก็แบบรู้สึกว่าน้องยังไงก็เติบโตเป็นศิลปินที่ดีแบบในวงการแน่นอนประกอบควบคู่กับนักแสดงที่ ที่คิดว่าทุกคนก็น่าจะแบบชื่นชมน้อง และชื่นชอบน้อง
เรียกว่าพร้อมกับการเป็น go inter แน่นอน
ตัวอินเตอร์ก็มี plan แน่นอนว่าแบบวันหนึ่งเราก็อยากจะพาน้องไปถึงจุดตรงนั้นให้ได้ครับ
มีเป็นห่วงอะไรน้องไหมคะเพราะว่าด้วยความที่น้องเด็กด้วยแล้วก็งานเยอะ
ก็เป็นห่วงสุขภาพห่วงสุขภาพเพราะว่างานเยอะจริงๆแต่ว่าน้องก็เป็นเด็กที่สู้จริงๆแต่ว่าตอนนี้ก็ ก็ทางทีมก็พยายามที่จะช่วยแบบว่าจัดให้มันโอเคที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบให้กำลังใจน้องสู้ๆนะเพราะว่าน้องเองเขาเขาจะค่อนข้างอยากจะทำผลงานออกมาให้มันดีทุกอันเขาก็จะมีความเครียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามแบบ cheer up น้องอะไรอย่างเงี้ยอืม
และอย่าง